อืม มาถึงก็มานี่เลย งงเหมือนกัน เอาละ เท่าที่ดูมาคร่าวๆนะ คือเราจะได้เป็นเจ้าของ สวนสนุก สวนสนุก social network คืออะไร อ๋อ ให้คะแนน กดออกไง เดี๋ยวให้ เดี๋ยวให้เขาเล่นก่อนดิ ยังไม่ทันเล่นเลยขอร้องกดออกให้ผมหน่อยเถอะครับ เชอะ นี่ไง โถขอโทษ ตาขี้ อันนี้ก็เพิ่มเสียงปิดเสียง อ่า มาเล่นกันดีกว่า แล้วล่ะ คือผมต้องบอกก่อนเลย ความคิดสร้างสรรค์ผมนี่ค่อนข้างติดลบ อ้าว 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 ไม่ได้ให้เราสร้างเหรอ เอ๊ะ อ๋อ เราเดินได้ โอเค ไปเป็นตอนคืนดีกว่า เดี๋ยวแต่ผมก็ออโต้ได้นะ ออโต้ไว้ อันนี้คืออะไร อืม เอ้ย อ๋อ เราขึ้นรถ บุคคลที่หนึ่ง บุคคลที่สอง บุคคลที่สาม อืม บุคคลที่สองอ่ะ บุคคลที่หนึ่ง เราก็จะเดินได้ใช่ไหม โอเค ไม่มีอะไร เออ แล้วก็นี่คืออะไร N N T คือ เอ่อ ทางออกทางปิด โอเค แต่เหมือนเราเดินไม่ได้แล้วดิ ปึ๊บ อ่า นี่ อ่า นี่ นี่ เป็นบุคคลที่หนึ่ง บุคคลที่สอง อ่า บุคคลที่สอง เดินเลย เดิน เดินไม่ได้ เมื่อกี้มันเดินได้แล้ว รอบนี้เดินไม่ได้แล้ว นี่ไง อ๋อ นี่ไง เป็นคนเดินนะ โอเค อืม อืม โอเค เอาล่ะ ทำต่อไปเราต้องเดินต่อแถว <laughs> ทำไมเราเดินดำดินได้อะ เฮ้ย ขอเป็นบุคคลที่หนึ่ง อ่า แล้วก็เดินเอา ปึ๊บ ไม่น่าใช่ เราเอาพื้นหน้าจุ่มดึงละ จุ่มดินละ อ่า บุคคลที่สาม สองป่ะ ต้องสองเนาะ โอเค พร้อม พร้อม เราจะไปเล่นละ อ่า ไปเล่นกัน เอาละ ต่อคิว ต่อคิวครับ ต่อคิว ก็ต่อ ต่อ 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 เอาละ เอางี้ว่ะ ไป เล่นเลย ไป ขึ้นเราดีกว่า นี่ อ๋อ อันนี้เราจะเห็นแบบ เราเล่นอันนี้ว่า มันจะเห็นแบบทั้งตัวนะ เออ ขอ ขอแบบบุคคลที่หนึ่งดิ โอ้ โอเค พร้อม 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 เออ อย่างนี้แหละ เออ เราก็จะ ไม่ได้ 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 มันไม่ให้เราทำอะไรเลย ให้เราดู อ่ะ ต่อไปเริ่มเลยได้ยัง อ่า แล้ว แล้วเมื่อไหร่เครื่องมันจะเริ่มเล่นนะ เออ เมื่อไหร่เครื่องจะเริ่มเล่น เอ็นที่ อ๋อ อ๋อ เราต้องกดปุ่มก่อนให้ทุกคนเข้าได้ อ๋อ โอเค โอเค เข้าใจแล้ว อืม ทุกคนขึ้นมาเล่นเลยครับ แบบเราจะเล่นไปด้วยกันไง มาแล้ว เปิดไฟแล้ว ปั๊บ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 ปั๊ม ปั๊ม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  ขึ้นไปได้ยังอ่ะ นี่คนเต็มแล้วเนาะ แล้วก็ปิดเลย ได้เลย ไปลุย คืออะไรอ่ะ คือ คือทำไมเครื่องมันไม่เล่น เล่นให้ ให้เล่น เล่นให้ทีดิ นี่ไง กดปุ่มนี้ ไปเลย อ๋อ เครื่องเล่น อ่า พร้อมเล่นแล้ว พร้อมเล่นแล้ว อ๋อ โอ้โห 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 สั่น สั่น สั่นดิก สั่นดิกเลย จริงๆคือแบบถ้าเราแบบหมุนได้ อาจจะ อ่า เอานี่ไง อืม อืม เล่นไป เล่นไป นี่มุมที่ห้า มุมกล้องที่หก มุมกล้องที่เจ็ด โอ้โห มีหลายล้านมุมกล้อง เราล็อกไว้ดีกว่า นี่ ไป ไป ขึ้นไป เออ คือแบบ นี่ เหมือนแบบ ใครเงาเงาแบบ อุ้ย ผมไม่ได้เล่นชิงช้าสวรรค์มานานแล้ว วันนี้ผมได้เล่นแล้วครับ โอ้ ที่นี่เล่นโหดมากเลย ไวเหลือเกิน เยี่ยมหนูจะแตกแล้วค่ะ ดี ดี ดีหน่อยไหมได้ไหมคะ นี่ แต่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 แนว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  ดู โอเค ค้างไว้อยู่บนเนี้ย โอเค ใช้กิจเสร็จสิ้น ปล่อย ปล่อยไว้เลย ปล่อยไว้เลย เรา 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 เราเดินเที่ยว เพื่อนอย่างอื่น นี่ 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 นี่คือถ้า โอ้ย ไฟดับแล้ว คือเราตกแต่งอะไรไม่ได้เลยใช่ไหม เออ เราจะ อ้าว สุด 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 สุดทางเหรอ โอ้ ตอนกลางคืนกระตุกเหรอ เดี๋ยวนะ เราต้องขึ้นไปที่สูงก่อนอันดับแรก เราจะได้รู้ไงว่าแบบมันมีอะไรมั่ง เหมือนในสี่ประตูเนี่ยเป็นประตูทางเข้า แล้วทุกคนก็มารุมอยู่แหละ เราไปเล่นนู่นกันดีกว่า มันที่จำปะ ไม่ใช่ดิ มันคืออะไรวะ หนังยาง หนังยางเด้งดึง ไป ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ ไปดูนู่นก็ได้ อ่า เหมือนรู้สึกว่า เราจะเล่นได้แค่ชิงช้าสวรรค์นะ จริงจังอะเนี่ย เหมือนแบบถ้าอยากเล่นตัวอื่นคือเราต้องเติม <laughs> แล้วชีวิตมันเศร้ามาก เศร้าไหม ไปไหนก็ไม่ได้ ต้องอยู่ข้างบน เดี๋ยวคนเข้ามาไม่หมดนี่หว่า เข้ามา อืม เข้ามา แล้วถ้ามุดมันหมุนไป มันเข้าไปได้ด้วยไหมอ่ะ เดี๋ยวลงไปสิ อืม งั้นไหนๆเราก็ทำงานแล้วเราต้องทำงานให้เต็มที่หน่อย และเราเราเปลี่ยนมือเปลี่ยนก้อนได้แล้ว โอเค ประเด็นคือไม่ไม่เข้าใจว่าทำไม ไม่เข้าใจว่าทำไมผม ผมนี่เลยอ๋อ ก็คือถ้าคนขึ้นปุ๊บ มันจะนี่ปุ๊บ มันจะ อ๋อ อันนี้ก็เปิดประตูปีน นี่จะรับคนเข้า โอเค เนี่ยเราต้องหมุนหน่อยก่อน ตึ๊ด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 อ่า ปึ๊บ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  ปึ๊บ พอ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  แล้วเราก็ให้คนเข้า อ่า เข้าไป เข้าไป อยากเล่นขึ้นไปนั่งเลย อืม โอเค ขึ้นไป ขึ้นไป อัดกัน อัดกัน เออ ชิดในครับพี่ ชิดในครับ แล้วทีนี้เราก็ปิด แล้วเราก็ เล่นไปทีนิด ตัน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  ปึ๊บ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  อ้าว เดินหน่อย อ่า พอปิด โอเค หลังจากนั้นเราก็รับคนเข้า อ่า เข้าไป เข้าไป ขึ้นได้ครับ ตามที่นั่นเลยครับพี่ เร็วๆหน่อยครับ เราจะหมุนแบบบนล้อแบบ สะบันหันแหลก ขึ้นไป เร็ว คนแม่งมีเล่นอยู่เครื่องเล่นเดียว ไป ไปพร้อมลุย ดึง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  โอเค คือแบบคนยังไม่เต็มเลย ที่มันน่าจะเปิดทิ้งไว้ได้ตลอด คนขึ้นแบบหวาดเสียวเล่น หวาดเสียวว่าคือการเล่นขึ้นเล่นนี่ก็คือแบบ ขึ้นทันไหม โอเค คือแบบ คือต้องบอกก่อนเลยนะครับว่า ทาง ทางเรานั้นกลัวคนลูกค้าจะเล่นไม่คุ้ม เพราะฉะนั้นเราจะให้เล่นตลอด ไม่ ไม่มีลง ไม่มีลง ไม่มีลงเลยครับ อืม ก็คือแบบถ้าขึ้นมาแล้วก็คืออย่าหวั่นว่าจะได้ลง อ่า ขึ้นไป ขึ้นไป มันแถวเยอะมาก แถวเยอะมากเลย จะเติมคนให้ครบเนี่ย ยากนะเนี่ย โอเค โอเค ไป ไปเร็ว เสร็จยัง โอเค ลืมปิดประตู เอาละ ไป ลุย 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 เอาละ ลุย แลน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  ปึ๊บ แล้วก็ปิด อย่างรวดเร็ว เฮ้ย เลย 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 แล้วเมื่อไหร่คนมันจะเข้าเต็มวะเนี่ย อืม ขึ้นไป ขึ้นไป อืม คือแบบ การทำงานมันก็เหนื่อยนะเนี่ย โอ้ มาแล้วแสงสว่าง แค่ แค่พาคนขึ้นกระเช้า มันยังลำบากขนาดนี้เลย โอ้ เหนื่อยเหลือเกิน ขึ้นหมดยัง เร็วดิ ขึ้นดิ เดี๋ยวรถมันแง้น เครื่องมันแง้น เอาละ หมุนรอบเลยครับ ไปแล้วครับ แง้นแล้วครับ มีกระเช้าไหนว่างไหมครับ ไม่มีครับ นี่ก็แง้นเลยครับ แง้นแล้วครับ หมุน หมุน หนึ่งรอบ ตรงนั้นครับ ตรงนั้นมีคนว่างครับ ตอนไหน ผมเปิดดักอนาคตไว้ นี่ ไอตัวนี้ไง ผมจำได้ว่ามันมีตัวหนึ่งที่ว่างอยู่ อ่า ทีนี้เราก็ให้เขาขึ้นมาเลย เข้าดิ แม่ ต้องให้ลงเตียบท่อ อ่า จอดหน้าชานชาลา โอเค พร้อมขึ้นแล้วนะ ทุกคน อ่ะ เข้าได้ เออ เนี่ย เลื่อนเยอะจริง พอ ไป ลุย ทีนี้ได้เล่นเต็มพิกัดแล้ว ทุกคน อ่า ได้เล่นแล้ว เป็นไง เป็นไง ดีขึ้นไหมครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าชอบไหมครับ หมุนแบบ หมุนแบบ หมุนจริงๆอะ หมุนเป็นเบเบดอะครับ คุณลูกค้า คุณลูกค้าน่าจะชอบนะ เราไปดู คุณลูกค้ากันหน่อย เนี่ย คุณลูกค้าน่าจะชอบ โอ้โห ดูสิ มองใหญ่เลย โอ้โห ลูกค้าน่ากลัวนะคะเนี่ย อืม โอ้น่ากลัวเหมือนกันไอเสียงเครื่องยนต์เรา เดี๋ยวเพิ่มเสียงหน่อยเออตอนเริ่มเกมมันดัง ตอนมาเล่นมันไม่ดัง แล้วมา โอ้ โอ้ แล้วนี่ล่ะอ่าเป็นครอบครัว ครอบครัวดูไม่สุดสัน ดูจากเสียงข้อต่อของเครื่องเล่นเราเลยนะครับ ถ้าวิ่งด้วยความเร็วประมาณนี้สัก สักห้านาทีน่าจะหลุด หลุดเป็น <laughs> เบเบดล่วงลงไป ก็คงจะล่วงไปนู่นเลย <laughs> ล่วงเข้าป่า ชนคนตายอีก โอเคไว้แค่นี้แล้วกันก็คือแบบเนี่ยแค่เล่นแค่นี้แหละอืม มันก็มันมีให้เล่นแค่เนี้ย ก็เป็นชิงช้าเบเบดหมุนติ้วๆแบบไม่ให้ใครลง เราหน้าไปชนได้ไหมอื้อ โอ้ทุกคนได้เล่นโอ้เล่นเล่นสนุกเลย สนุกแล้วสนุกแล้ว happy happy ทุกคน จ่ายยี่สิบได้เล่นสามปี อืม โอเคมีมีคนเลือก อ๋อนี่ไงคนคุม อืมอันนี้อยากเล่นนะเด้ เสื้อเขียวอยากเล่นเหรอหนุ่มไม่ได้เล่นแล้วเชื่อเชื่อพี่ ยาวอะวงรอบเนี้ยยาวสองปีอะ โอเคเจอใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบาย อืมใครอยากไปเล่นก็ไปเล่นนะ ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วเหมือนกัน